สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอคุณครูอีกแล้วนะคะ เจอทุกวันเลยนะคะ คุณครูคิดถึงเด็กๆทุกวันเลยนะคะ เด็กๆอย่าเพิ่งเบื่อคุณครูนะคะ วันนี้คุณครูก็มีการบ้านมาให้เด็กๆทำนะคะ เด็กๆจะได้ไม่ลืมนะคะ เด็กๆมาเรียนประโยคใหม่ให้ถูกต้องกันเลยนะคะ วันนี้มาเรียงประโยคใหม่กันให้ถูกต้องเลยนะคะ ข้อ 1 ย่า ปอเอนอ เป็นลม คุณ ย่าเป็นลมคุณ รู้เรื่องไหมคะ ไม่รู้เรื่องนะคะ เด็กๆก็เอามาเรียงใหม่เลยนะคะ เอาอะไรมาเรียงก่อนคะ เอาขีดคุณ คออุนอคุณ ขีดก่อนนะคะ แล้วเอาคุณมาเขียน ต่อไปเหลือคุณอะไรคะ คุณย่า ก็ขีดย่า แล้วเอาย่ามาเขียนนะคะ เหลือสองคำเป็นลม เด็กๆก็เอาเป็นมาเขียนก่อนนะคะ เป็น ตัวสุดท้ายก็คือลม เด็กๆขีดก่อน แล้วก็มาเอาลมมาเขียนนะคะ เรียงใหม่ก็เป็นคุณย่าเป็นลมนะคะ ต่อไปข้อ 2 ดออือมอ ดื่ม ดื่มเอก ดื่ม ชออบอ ชอบ นอโอมอ นม นอองอนอง นองโท น้อง ดื่ม ชอบนมน้อง ไม่รู้เรื่องเลยนะคะ เด็กๆเอามาเรียงใหม่นะคะ เรียงใหม่เป็นอะไรคะ น้องชอบดื่มนมนะคะ เด็กๆขีดด้วยนะคะ เวลาเด็กๆเอามาเรียงใหม่นะคะ ต่อไปข้อ 3 รอเอียงอเลียง เลียงโท เลี้ยง กอแอวอแกว แกวโท แก้ว นออกกอนก ตออาตา เลี้ยงแก้วนกตา รู้เรื่องไหมคะ ไม่รู้เรื่อง เด็กๆเอามาเรียงให้คุณครูใหม่เลยนะคะ เรียงใหม่ก็คือ ตา ขีดก่อนนะคะ ก่อนจะเอามาเขียนตา ตัวที่สองก็เลี้ยง ขีดก่อนเลยนะคะ ตัวที่สามนก แก้ว ตัวสุดท้าย ตาเลี้ยงนกแก้วนะคะ ต่อไปข้อ 4 ขออะบอ ขับ พออพอ พอเอก พ่อ รอโอ ถอรถ คออุนอ คุณ เรียงใหม่เป็นอะไรคะ คุณพ่อ ขับ รถนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายปลออูกอปลูกตอโอนอตนตนโท ต้นพออพอพอเอกพ่อ มอไอไม้ไม้โท ไม้ปลูกต้นพ่อไม้ไม่รู้เรื่องเลยนะคะ เด็กๆเอามาเรียงใหม่เลยนะคะ เป็นพ่อ ปลูก ต้นไม้นะคะ เด็กๆก่อนจะเอามาเรียงก่อนนะคะ เด็กๆขีดก่อนนะคะ แล้วก็มาเรียงให้ติดๆกันนะคะ ไม่ห่างแบบคุณครูนะคะ เขียนติดกันเลยนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆครูอธิบายไปแล้วนะคะ เด็กๆไปลองทำดูนะคะ เรียงประโยคใหม่ให้ถูกต้องนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมทำการบ้านมาส่งคุณครูนะคะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ
ค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็มาพบกับหนู เป็นวันที่ 4 แล้วใช่ไหมคะ วันนี้เป็นวันที่ 4 นะคะ เราจะมาทบทวนคำศัพท์กันนะคะ ที่หนูเรียนไป 3 วันแล้วจำได้ไหมเอ่ยนะคะ วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้หนูทำนะลูกนะ จงเติมตัวที่หายไป นักเรียนดูสิคะว่าคุณครูมีคำศัพท์ให้หนูแค่ ข้างหลัง2ตัวเท่านั้นเองนะคะ ข้างหน้าเป็นตัวอะไร นักเรียนก็เติมคำศัพท์ลงไปให้คุณครูนะคะคำแรกไม้ถูพื้น อะไรมันหายไปนะ นักเรียนเรียนมา3วันแล้วจำได้ไหมเอ่ยว่าอะไรหายไป ไม้ถูพื้นก็คือม็อบ ม็อบไม้ถูพื้น เรามาสะกดม็อบกันดูสิคะว่ามีตัวอะไรบ้าง M O P ม็อบ นะคะ อะไรมันหายไปลูก ถูกต้องค่ะ ตัว M หายไปใช่ไหมคะ หนูก็เติมตัว M ลงไปให้คุณครูนะคะคำที่สองลูกข่าง ลูกข่างคือ top นะคะ top ลูกข่าง เรามาสะกดกันสิคะลูก T O P top top แปลว่าลูกข่าง อะไรหายไปลูก ถูกต้องค่ะ ตัว T หายไป นะ ต่อไปนะคะ ข้อ 3 ตำรวจ ตำรวจอะไรหายไปลูกครูมีแค่ O กับ P ให้เราสะกดสิลูก C O P cop ตำรวจนะคะ ตัวอะไรหายไปลูก ตัว C นั่นก็เติมตัว C ลงไปนะคะ ต่อไปกระโดดขาเดียว คือ hop hop ตัวอะไรหายไปลูกลองสะกดก่อน นะคะ สะกดพร้อมกันเลย H O P hop นะคะ hop แปลว่ากระโดดขาเดียวเรียนก็เติมตัวอะไรลูก ตัว H นะคะ ต่อไปหยุด หยุดเติมตัวอะไรลูก สะกดก่อนนะคะ ก่อนจะเติมนะคะ เราจะได้จำได้นะคะ S T O P stop stop แปลว่าหยุด คราวนี้เติมกี่ตัวลูก 2 ตัวเลยนะคะ อะไรมันหายไปลูก ค่ะ ตัว S กับตัว T ใช่ไหมคะ stop นะคะ ต่อไปขอนไม้ ขอนไม้ มีตัวอะไรบ้างคะ ลองสะกดสิคะ L O G rock ขอนไม้นะคะ ตัวอะไรลูก ค่ะ ตัว L หายไปใช่ไหมคะ ต่อไปข้อ 7 หมอกนะคะ หมอก เรามาสะกดหมอกสิคะ มีอะไรบ้าง F O G fog หมอกนะคะ ตัวอะไรหายไปลูก ค่ะ ตัว F หายไปนะคะ ข้อ 8 นะคะ ข้อ 8 วิ่งเหยาะเหยาะนะคะ วิ่งเหยาะเหยาะดูสิคะว่าอะไรหายไปวิ่งเหยาะเหยาะ jog นะคะ jog วิ่งเหยาะเหยาะ J O G jog วิ่งเหยาะเหยาะใช่ไหมคะ อะไรหายไปลูก ค่ะ ตัว J J หายไปนะคะ ต่อไปสุนัข สุนัขสะกดพร้อมกันเลย D O G dog dog แปลว่าสุนัขค่ะ ตัวอะไรหายไปลูก ค่ะ ตัว D หายไปนะคะ ต่อไปคำสุดท้ายกบ กบมีตัวอะไรบ้างลองสะกดพร้อมกันก่อน F R O G frog กบนะคะ กบ อะไรหายไปลูก ค่ะ ตัว F กับตัว R หายไปนะคะไหนก็เติมตัวที่หายไปให้คุณครู แล้วขีดเส้นตัวที่หายไปให้คุณครูด้วยนะลูกนะ จะดูว่าหนูเติมตัวไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอคุณครูทุกวันเลยนะคะ คุณครูคิดถึงเด็กๆก็เลยมาทุกวันเลยนะคะ วันนี้เรามาโยงเส้นคำตอบที่ถูกกันนะคะ เด็กๆบวกเลขเป็นแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆเอาเลขอะไรไว้ในใจคะ เอา8ไว้ในใจ ชูขึ้นมา3นิ้ว 8แล้วอะไรคะเด็กๆ 9 10 11 เด็กๆก็โยงจากเลข3เท่ากับมาหาเลข11เลยนะคะ ต่อไปข้อ2 7บวก5เอาอะไรไว้ในใจคะ เอา7ไว้ในใจ ชูขึ้นมา5นิ้ว 7แล้วอะไรคะ 8 9 10 11 12 เด็กๆก็โยงไปหาเลข12เลยนะคะ ต่อไปข้อ3 6บวก4เอา6ไว้ในใจ ชูขึ้นมา4นิ้ว 6แล้วอะไรคะ 7 8 9 10 เด็กๆก็วางบรรทัดมาหาเลข10เลยนะคะ ต่อไป ข้อ 9 บวก 6 เอา 9 ไว้ในใจชูขึ้นมา 6 นิ้ว 9 แล้วอะไรคะ 10 11 12 13 14 15 เด็กๆก็วางบรรทัดไปหาเลข 15 เลยนะคะ ต่อไปข้อ 5 ถึงข้อ 10 เด็กๆลองทำดูนะคะ ทำการบ้านมาส่งคุณครูด้วยนะคะ อย่าลืมอ่านหนังสือทบทวนการบ้านคุณครูด้วยนะคะ คุณครูจะรอเด็กๆอยู่นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ